มีทางบ้านถามมาว่า พี่ชายฆ่าตัวตายโดยการกระโดดน้ำจากสะพานเมื่อ สิบเอ็ด ปีที่แล้ว วิญญาณของเขายังอยู่ที่เดิมหรือไม่ เขาจะต้องรับกรรมอย่างไร เราทำบุญใส่บาตรสวดมนต์ถวายสังฆทาน และอุทิศให้เขาจะช่วยเขาได้ไหมคะ เขาไม่ได้อยู่ตรงนั้นแล้วคุณโยม เขาก็ไปเกิดใหม่ตามแรงบุญแรงบาปของเขา ซึ่งจากการที่ว่าฆ่าตัวตายมันก็เป็นการฆ่าอย่างหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นวิบากกรรมก็ดึงเข้าไปเกิดในที่ที่ไม่ค่อยดีนะ คุณโยมทำบุญไปให้ตักบาตรถวายสังฆทานกรวดน้ำอะไรไปให้เนี่ย มันจะช่วยให้เขาผ่อนหนักเป็นเบา ขอให้ทำเถอะ ทำอย่างสม่ำเสมอ ไม่เฉพาะให้ทานอย่างเดียวนะ ให้ตั้งใจรักษาศีลอย่างน้อยศีลห้าด้วย แล้วก็ตั้งใจสวดมนต์นั่งสมาธิ อุทิศส่วนกุศลที่เกิดขึ้นให้กับพี่เนี่ยอย่างสม่ำเสมอ คุณโยมก็จะเป็น ผู้ที่ผ่อนหนักเป็นเบาให้กับพี่ได้ เจริญพร